สวัสดีครับผมวันนี้พบกับผม กล้าไท้บันเทิงนะครับผมวันนี้พบกันมารีวิวเกม Circus Master Revenge นะครับผม เป็นการเปิดกล่องของขวัญนะผมอันนี้ผมจะไปดูกันเลย let's go
ตัวควบคุมสื่อไม่ได้เล่นอยู่ ดอกโทรศัพท์หน้าที่4จาก6ค้นหาของฉัน ดอกหน้าที่4จาก6หน้าที่6จาก6
ผมจะไปที่
Circus Master Revenge แตะ2ครั้งเพื่อเปิดใช้ 3D Touch เพื่อแสดงการทำงานหน้าจอโฮม
Circus Master Revenge นะครับผม เปิดเข้าไปเลย let's go
Circus Master Revenge พื้นที่การสัมผัสโดยตรง ใช้ตัวหมุนเพื่อเปิดใช้งานการสัมผัสโดยตรงสำหรับแอปนี้
14,675, the available tickets. 2,457, you are redirected to main menu.
อันนี้ผมเคยเปิดเกมมาแล้วนะ
In main menu, 7 options are here. Daily Wheel selected, double tap on screen to play Daily Wheel, swipe left or right to select other options.
อันนี้ผมเคยเปิดเกมมาแล้วแต่ถ้าใครยังไม่เคยเปิดเกมมันก็จะบอกว่า เสียงเคาะประตูนะผมแล้วก็ ยังไงไม่รู้อ่ะนะผมยังไงไม่รู้นะครับผม ขอโทษทีนะ พูดไม่ พูดไม่เพราะเลย ครั้งแรกมาเกมครั้งแรกมันจะเป็นเสียงเคาะประตูอะไรสักประมาณนั้นนะครับผมโอเคไปที่ Daily Wheel นะผมแล้วก็กดเข้าไปเลย Let's go
Please log into the game to save your progress. Double tap to log in.
ผมไม่ล็อกอินนะผมจะ ปัดซ้าย2นิ้วออกมาเลย
Welcome to Daily Wheel. Tap the screen once when you are ready to throw the knife at Daily Wheel. Good luck. 1, 2, 3.
Circus Master Revenge แตะ2ครั้งเพื่อเปิดใช้ 3D เสียงพูดปิด
อะไรล่ะหนึ่งนิ้วแตะเพื่อเปิดกล่องของขวัญนะผมรู้ว่าแตะเพื่อ เล่นกล่องของขวัญนั่นเอง Let's go
3 go.
ว้าว ไม่รู้ผมจะได้กี่โทเค็นนะไปดูกันเลย ไม่รู้ผมจะได้กี่โทเค็นนะผมโอเคอาจจะ มีเสียงอาจจะมีเสียงลมอาจจะมีเสียงลมหมาบ้างนิดนึงนะ
Congratulations, you have got 1 token, the available tokens.
ต่ำสุดได้1โทเค็นนะผมสำหรับผมนะ โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมการเล่นเดี๋ยวผมจะมาสอนใหม่ทีหลังนะครับผมสวัสดีครับ